ยังต่อเนื่องกับเรื่องของทิดอลงกตทิดจอร์จนะฮะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราอยากที่จะคุยกับทางทนายเกิดผลแก้วเกิดกันสักหน่อยในฐานะที่เป็นอดีตทนายความของวัดพระบาทน้ำพุอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะซึ่งก็หลายๆสื่อก็คงเปิดใจท่านไปพอสมควรแล้วล่ะนะฮะแต่เราก็ยังอยากที่จะถามในเรื่องสิ่งที่ท่านรับรู้มาเพราะว่าเรื่องขบวนการฟอกเงินต่างๆเนี่ยแน่นอนว่า
ค่ะมันมีความคืบหน้าของข่าวสารอยู่ก็เลยอยากจะอัปเดตณวันนี้ในช่วงบ่ายแบบนี้ค่ะ
ใช่ ใช่นะครับ ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะทนายเกิดผลนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเจอกันอีกหนึ่งรอบฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะทนายค่ะ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราได้รับรู้รับทราบกันมาแหละว่าตัวของทนายเองเนี่ยได้มีการเตือนแล้วก็เห็นอะไรแปลกๆบางอย่างที่เกิดขึ้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทนายสามารถที่จะอัปเดตอะไรเพิ่มเติมให้เราได้ทราบได้บ้างในเรื่องราวที่มันจะไปเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินแล้วก็พฤติกรรมที่น่าสงสัยอะค่ะทนายค่ะ
คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วครับเพราะผมไม่ได้ข้อมูลใหม่ๆ มีแต่ข้อมูลเดิมกับที่ติดตามจากสื่อนะครับ
อืม
แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องรูปคดีตามข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
<laughs> อืม ครับ
ตอนนี้ทางกองปราบดำเนินคดี หลวงพ่อกรกตในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์กับมา
ครับ
เป็นเจ้าพนักงานละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือโดยทุจริต กับฟอกเงินใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องเส้นทางเงินที่หมอบีโอนมาให้ทางวัดหรือถอนเงินสดออกมามอบให้ทางวัดเนี่ยมันเป็นความผิดฐานฟอกเงิน
อืม
ดังนั้นไอ้เงินจำนวนนี้ที่มันเอาไปใช้จ่ายในกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามัน มีคนรับไว้หรือมีการเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ ตรงนี้จะถูกอายัดและถูกดำเนินคดีแน่นอนครับมันจะมีคน ที่ถูกดำเนินคดีตามมาอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
ก็คือตอนนี้จริงๆมันก็เริ่มที่จะออกมาตัวเลขมันเริ่มที่จะออกมาบ้างแล้วล่ะแต่คราวนี้ในส่วนของสิ่งที่ทนายได้เคยเห็นในวงประชุมอะค่ะทนายคะตอนที่มันมีพิรุธว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ยอมให้ทนายได้รับรู้เรื่องราวแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยตัวพิรุธของ ทิดจอร์จเองเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมบอกทนายอะไรเงี้ยตอนนี้มันได้ความกระจ่างเพิ่มขึ้นไหมคะ
คือจริงๆมันไม่ได้ความกระจ่างเพิ่มหรอกแต่ว่าจากที่เราสัมผัสจากที่ประสบการณ์ของเราเองเรา ก็มีความสงสัยใช่ไหมครับตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วว่าเอ๊ะทำไมสิ่งที่เราแนะนำไปท่านเพิกเฉยท่านเมินเฉย
อืม
แล้วก็สิ่งที่เราขอให้ท่านนำหลักฐานมาให้ทนายดูอย่างนี้นะครับท่านก็ไม่ให้ความร่วมมือท่านก็นิ่งๆไม่พูดไม่จาอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แม้ว่าท่านบอกให้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับหมอบีตั้งแต่ตอนแรก
อืม
แต่มีหนังสือยังปกป้องหมอบีอยู่ตอนนั้นซึ่งผมก็ได้มีการตำหนิไปแล้วว่ามันปกป้องไม่ได้
ค่ะ
แต่ตอนจนกระทั่งคณะกรรมการเขามีความเห็นว่าควรดำเนินคดีกับหมอบีจนถึงวันนี้ยังไม่มีการดำเนินคดีกับหมอบีเลยประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
อืมอืมแล้วท่าที
ค่ะ
ซึ่ง
ของกรรมการคนอื่นๆล่ะฮะพอได้รับทราบเรื่องเหล่านี้เนี่ยมีท่าทียังไงในตอนนั้นน่ะ
ผมว่าในส่วนหนึ่งอ่ะมี เรื่องนี้มันเกิดขึ้นช่วงหนึ่งแล้วตอนที่ผมจะรู้เรื่อง
ครับ
มีกรรมการบางท่านรู้เรื่องแล้วนะครับรู้เรื่องแล้วแต่ก็ยัง ไม่ดำเนินการอะไรนะครับแล้วก็ เหมือนทำนองว่าก็ยัง ปฏิเสธด้วยตัวเองว่าไม่มีส่วนรู้เห็น เรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่าง หมอบีกับหลวงพ่อมาเนี่ยครับคนอื่นเขาไม่รู้ก็อ้างไปโดยทำนองนี้ครับ
อ้าวแต่ว่าในเมื่อเขาเป็นกรรมการหรือว่าอยู่ในมูลนิธิเนี่ยมันก็จะต้องมีส่วนผูกโยงเนี่ยเขาไม่รู้สึกแบบว่าอยากที่จะปกป้องหรือป้องกันของตัวเองบ้างเหรอฮะกรรมการเหล่านั้นที่เหมือนทำเป็น
อืม
คือ
ไม่รู้เนี่ย
เขาอ้างว่ามันเป็นเรื่องข้อตกลงระหว่างหมอบีกับ
อืม
วัดกับหลวงพ่อนะครับเขาอ้างว่า
อืม
มันไม่ได้ผ่านกิจกรรมของวัดมันเป็นเรื่องที่หมอบี
ส่วนตัว
ที่พยายามคิดใช่พยายามพูดอย่างนั้นแล้วเขาก็บอกเขาในนามของวัดเขาก็ไม่ได้รู้เห็นเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออะไรอย่างนี้ถ้าเขาอ้างแบบเนี้ยสมมุติว่าในทางกฎหมายในรูปจริงๆข้อเท็จจริงมันปรากฏเนี่ย ลักษณะแบบนี้ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยไหมหรือว่าจะโดนไปด้วยไหมฮะ
คือคนเราจะพูดยังไงก็ได้อ้างยังไงก็ได้ใช่ไหมครับแต่ว่า
ใช่
พยานหลักฐานมันไปถึงเขาหรือเปล่า
อืม
เช่นสมมติว่าเขาบอกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีส่วนรู้เห็นแต่หลังจากที่หมอบีเข้ามาในช่วงปี62อะไรประมาณจนถึงปัจจุบัน ปรากฏว่าไอ้ทรัพย์สินบางอย่างเขาไปถือครองแทนวัดหรือว่าดำเนินกิจกรรมแทนวัดแทนหลวงพ่ออันนี้มันคงเป็นปฏิเสธยากแต่ถ้าก่อนหน้าก็อีกเรื่องนึงใช่ไหมครับ
อืม
ทนายเกิดผลค่ะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทนายอยู่ในข่ายที่สามารถตอบได้ไหมนะคะพอพูดถึงเรื่องของฟอกเงินเนี่ยมันจะโยงไปในกิจกรรมอะไรได้บ้างคะ
หมายถึงอะไรนะครับ
กิจกรรมอะไรได้บ้างคะที่มันจะโยงถึงฟอกเงินที่ทนายเองเคยเตือนในวงประชุมอะค่ะว่าแบบเนี้ยมันเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนนะ แล้วก็รวมไปถึงเป็นขบวนการฟอกเงิน
คือกิจกรรมที่หลวงพ่อเอาเงินไปบริหารไปจัดการแต่ผมไม่ทราบจริงๆว่าเงินก้อนไหนเพราะเงินในวัดมันมาหลายทางก็เลยไม่ทราบว่าเป็นเงินส่วนไหนของหมอบีและเป็นเงินส่วนไหนของทางวัดหรือเป็นเงินส่วนไหนที่มีการเอามันไปฟอกอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับแต่ว่าผมพูดโดยหลักการผมเตือนด้วยข้อกฎหมายครับ
อืม ครับ อืม
ถ้าพูดให้เห็นภาพณตอนนี้อีกสักครั้งหนึ่งว่าพฤติกรรมอะไรที่ทำให้ทนายเกิดผลเตือนขึ้นมาคะ
คืออย่างนี้นะครับคือ มันมีเรื่องหลายเรื่องอย่างเอาแม้กระทั่งเอาเริ่มบางทีก็แล้วกันนะ ก่อนหมอบีหรือหลังหมอบีผมไม่รู้มันมีการซื้อขายที่ดินสมมตินะครับมีการซื้อขายที่ดินแล้วก็ไปใส่ชื่อของคนอื่นที่ไม่ใช่ของวัดหรือของมูลนิธิ
อ่าครับ
อืม
ตรงเนี้ย
อืม
อันนี้มันมาจากการบริจาคของประชาชนไม่เกี่ยวกับหมอบีโดยตรงก็ช่างหรือไม่เกี่ยวกับหมอบีโดยตรงก็ช่าง มันผิดวัตถุประสงค์ไหมมันผิดวัตถุประสงค์มันคือความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนไหม
อืม
ตรงนี้แหละถ้ามีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนมันก็จะเข้าไปสู่กระบวนการฟอกเงินเหมือนกันครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้ไงว่าส่วนไหนที่เป็นทรัพย์สินที่ซื้อมาในขณะที่เกี่ยวข้องกับหมอบีส่วนนี้ที่ซื้อมาก่อนผมไม่ทราบรายละเอียดแค่นั้นเองแค่ผมก็
อืม
มองเห็นว่ามันมีส่วนแน่นอนเราเอาไปซื้อที่เอาไปสร้างสนามฟุตบอลอะไรนี้มันน่าจะผิดวัตถุประสงค์ที่คนบริจาคหรือเปล่าผมพูดตรงนี้
อืมทีนี้อย่างวันนี้ที่มันเป็นกระแสก็คือบ้านที่หมอบีซื้อแล้วสุดท้ายเนี่ยเหมือนมีการเซ็นโอนให้กับหลวงพ่อไปแล้ว
ครับ
อดีตหลวงพ่อไปแล้วแล้วก็มีการระบุด้วยว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับที่จอร์จเนี่ยก็ทรัพย์สินเนี่ยก็ขอให้ตกกลับมาที่ผู้ที่ให้อะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันมีพิรุธอะไรในทางกฎหมายบ้างอะคะ
มันมีอยู่แล้วครับแต่ คือเรื่องนี้ผมพูดไม่ได้จริงๆนะ
อ๋อค่ะ
ผมอยู่ในฐานะทนายเก่าเขาผมพูดเรื่องนี้ไม่ได้เลย
อื
ค่ะค่ะ
มครับครับครับไม่เป็นไรแต่ว่าทีนี้อย่างนั้นเราย้อนถามแบบนี้ดีกว่าว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นน่ะในตอนที่สมัยที่ทนายเกิดผลเข้าไปเป็นทนายความเนี่ยคือถ้า รวมถึงความผิดปกติที่มาจากมูลนิธิต่างๆด้วยหรือไม่ฮะห้ามูลนิธิเนี่ยหรือว่าเราเห็นแค่เฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับวัดโดยตรงเลยหรือว่ายังไง
คือตัวมูลที่เนี่ยผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีส่วน
อืมครับ
บริหารและไม่ได้เป็นทนายของมูลนิธินะครับ
อืมมันแยกกันชัดเจนไปเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมก็เลยไม่มีข้อมูลอะไรตรงนั้นอยู่แล้วแต่มันเห็นได้ส่วนหนึ่งคือรายได้ของมูลนิธิ
อืม อืม
ไม่พอที่จะไปสร้างอะไรแน่นอนครับฉะนั้นเงินส่วนใหญ่น่าจะมาจากหลวงพ่อ
อืม
เพราะมูลนิธิมันเปิดขึ้นมาโดยมีเงินทุนมาจากไหนล่ะ
อืม
อ่า
เท่าที่ผมดูมาจากคือเงินทุนส่วนใหญ่หลวงพ่อจะอยู่ในฐานะประธานอุปถัมภ์ประธาน
ค่ะ
ที่ปรึกษาประมาณนี้นะครับก็แสดงว่าทุกโครงการมูลนิธิทุกมูลเนี่ยหลวงพ่อ
ครับ
ดูแล เหตุที่ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะ การประชุมวัดมันจะมีประธานมูลที่เข้ามาประชุมร่วมตลอด
อืม
อื
ครับ
มันมีความเกี่ยวพันกันถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้แต่ว่ามันก็พอที่จะแบบตั้งข้อสังเกตได้อะแหละ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ
เออ
คือประธานมูลที่กับคนใกล้ชิดของหลวงพ่อล้วนแล้วแต่เป็นผู้คนเดียวกันหมดเลยครับ
ค่ะ
อ่า
ทนายเกิดผลค่ะขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าในเมื่อพอมาเป็นทนายแล้วเนี่ยเท่าที่เราได้ทราบมาตัวของทนายเองจะต้องทราบในทุกๆกิจการของผู้ที่มาเป็นคนที่จ้างเราหรือว่าให้เราดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คราวนี้ทนายเกิดผลดูเหมือนไม่รู้อะไรเลยเหตุผลอะไรที่เขาเลือกทนายเกิดผลมาเป็นทนายอะคะ ในตอนนั้นนะคะทนายทราบไหมคะ
คือตอนนั้นมันไม่มีคดีครับตอนนั้นมันไม่ได้มีคดีอะไรนะครับตอนที่ผมไปอ่ะตั้งแต่ประมาณปี64
ค่ะ ค่ะ
อืม
มันไม่ได้มีปัญหา
ค่ะ
ยังไม่มีเรื่องเกิดขึ้นยังไม่แดงอ่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องการชอบพอผมเป็นส่วนตัวของหลวงพ่อกฎประมาณนี้
อื
อืมอืม
หรือเพราะว่าตอนที่ผมได้รับการติดต่อเป็นไวยาวัจกรคนเก่าที่ก่อนท่านจะเสียชีวิต
ม
ครับ
ค่ะ
นะครับ มีการแบบอยากให้มีทนายความที่มาให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษากฎหมาย
อืม
ก็เลยเสนอชื่อผมนะครับผมท่านก็คัดเลือกเป็นผม
อืม
ครับช่วงนั้นมีทนายคนอื่นร่วมทำงานด้วยไหมฮะกับทางของวัดฮะ
วิ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่รู้จักใครด้วยครับตอนนั้นไปก็ไม่เห็นมีทนายคนอื่นนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อืม ทนายเกิดผลเมื่อวานเราได้มีโอกาสได้คุยกันรอบที่แล้วทนายบอกว่าหลวงพ่อเป็นคนสมถะใช่ไหมคะที่ทนายเห็น
ครับ ครับ
ค่ะทนายเห็นในห้องนอนหรือยังที่มีบางสำนักข่าวบอกว่ามีจากุซซี่ด้วยอะค่ะ มีจากุซซี่อยู่ใน
โอ้ผมไม่เคยเห็นห้องนอนของท่านนะผมเห็นแต่ห้องทำงานที่อยู่ที่กุฏิที่บริเวณพระบาทผู้ซึ่งจะมีแต่ข้าวของเก๋กาเต็มไปหมดเลย
ห้อง
ซึ่งผมเข้าใจว่าท่านนอนตรงนั้นแหละ
อืม อืม
ผมเข้าใจว่าท่านทำงานเสร็จแล้วท่านก็นอนตรงนั้นแหละประมาณนั้นนะครับเพราะทุกอย่างมันก็กองอยู่นั่นหมดเหมือนท่านเป็นคนบ้างานน้อยไปประมาณนั้นนะครับ
อืมอืมขออนุญาตค่ะอันนี้ถามในทางกฎหมายนะคะทนายค่ะคือมันมีข้อมูลชุดหนึ่งออกมาบอกว่าตั้งแต่ที่ย้อนกลับไปตอนที่บวชอะค่ะพระอุปัชฌาย์เนี่ยท่านบอกว่าท่านบวชให้นายอลงกต
อืม
ไม่ได้บวชให้นายเกรียงไกรนั่นหมายความว่าพระอลงกตเนี่ยไม่มีสมณเพศตั้งแต่ต้นถ้าในทางของกฎหมายเนี่ยมันจะมีการส่งผลถึงอะไรบ้างในปัจจุบันนี้คะ
ครับ คือผมไม่รู้รายละเอียดตรงนี้นะแต่ถ้าพูดถึงว่าเอาตามพระวินัยอะว่าการบวชครั้งนั้นอะ
ค่ะ
ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่ถูกต้องเพราะมีการปิดบังชื่อที่แท้จริงแบบเนี้ย สมมติว่าการบวชครั้งนั้นไม่ถูกต้องเท่ากับไม่ใช่พระสมมตินะครับ
ครับครับ
ค่ะ
เท่ากับไม่ใช่ว่าประการแรกมันจะส่งมาเลยว่าตำแหน่งเจ้าอาวาสเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายเนี่ย
อืม
จะเป็น ตำแหน่งเจ้าพนักงานตามกฎหมายจริงหรือไม่และ มาตรา147มาตรา157อ่ะ
ครับ
จะดำเนินคดีได้หรือเปล่านะครับ
อ่าครับ
เพราะถ้าไม่ใช่เจ้าพนักงานก็ไม่ได้เป็นความผิดฐานเจ้าพนักงานอาจจะเป็นความผิดฐานบุคคลธรรมดายักยอกทรัพย์ก็ว่าไป
อืมแล้วความผิด
นะครับแต่ไม่ใช่เจ้าพนักงานแน่นอน
ถ้าสมมุติมันออกในรูปนั้นก็จะเท่ากับว่าไม่เป็นเจ้าพนักงาน แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงจะดำเนินคดีอะไรในฐานะของบุคคลทั่วไป
ใช่ครับ
ก็ยังเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนอยู่ดีไหมคะ
ก็ยังเป็นความผิดทั่วไปแต่ไม่ได้เป็นความผิดในฐานะเจ้าพนักงานครับ
ของพนักงานอืมมันโทษมันร้ายแรงกว่ากันไหมฮะบทลงโทษ
อ๋อ
แน่นอนครับโทษเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์โทษจำคุกตลอดชีวิตครับ
อืมโอ
อ๋อก็แปลว่าถ้าเกิดถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าโทษเบาลงเหรอคะ
้
ก็บุคคลธรรมดายักยอกทรัพย์หรือฉ้อโกงประชาชนไม่เกิน3 ปีครับ
อ๋อ
อุ้ยแล้วอย่างนี้ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันมีทาง <laughs> ในเรื่องของคดีความอ่ะมัน <laughs> เอ้เราจะพูดไปมันจะดูชี้โพรงให้กันลอกไปเนี่ย
มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของตำรวจแหละครับแล้วเขาคงจะต้องหารือ มหาเถระครับว่าการบวชลักษณะนี้มันเป็นโมฆะไหมนะครับถ้ามันเป็นโมฆะมันก็
เออ เป็นโมฆะไหมตั้งแต่แรก
ครับมันก็มีกระบวนการของมันว่ากันไป
อืม โอ้แต่ถ้ามันเป็นในตามความเป็นจริงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นมันก็ทำอะไรไม่ได้ถ้ามันออกมาในรูปนั้นนะเนาะ
นะครับ ครับ ครับผมครับ
อืมทีนี้เดี๋ยวมันจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรต่างกรรมต่างวาระซึ่งมันก็ต้องนับไปหลายๆกรรมใช่ไหมคะในความฐานความผิดอะไรอย่าง
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
เงี้ยค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์ อย่างเดียวนะ
ค่ะ
และไม่มันมีความผิดฐานฟอกเงินด้วยแหละอันนี้มันเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่า
อ่า
กฎหมายก็กำหนดไว้อย่างสมมติว่าถ้าเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์อย่างเดียวกฎหมายก็กำหนดว่าลงโทษสูงสุดไม่เกิน20ปีต่อให้ศาลตัดสินมาเป็นหมื่นปีแต่ก็ลงได้ไม่เกิน20แบบนี้นะครับยกตัวอย่างเฉยๆนะ
ครับ ครับครับแล้ว
ครับ
อืม
การเรียกบริจาคต่างๆเนี่ยบุคคลธรรมดาเนี่ยสมมุติว่าไปเป็นบุคคลธรรมดาเป็นเรื่องของการบวชเป็นโมฆะตั้งแต่แรกเนี่ย อันนี้มันก็จะต้องมีโทษต่างกันออกไปเพิ่มขึ้นมาถูกไหมฮะ
ไม่ครับ การเลือกรับบริจาคการฉ้อโกง การอะไรก็แล้วแต่ที่ในฐานะบุคคลธรรมดาโทษมันก็เท่ากับบุคคลธรรมดา
ครับ อืมอืม
แต่ว่ามันหลายกรรมก็ว่ากันไปแค่นั้นเองครับ
อ่าอ่าโอเคมันก็อาจจะไปนับจำนวนวาระกรรมต่างๆ
อื ม
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ที่จะทำให้โทษหนัก
ถูกต้องครับ
อืม
ตอนนี้ทนายเกิดผลเองก็น่าจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับคนที่เขารู้สึกศรัทธา อดีตพระอลงกตนะคะอยากจะบอกอะไรกับ
ครับ
พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่จริงๆแล้วเขาตอนที่ให้เนี่ยเขาให้ด้วยจิตใจที่ดีงามอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้ววันนี้มาเจอเหตุแบบ
คือ ในส่วนตัวผมเองไม่ได้ออกมาปกป้องใครนะครับเราว่ากันไปตามเรื่องข้อเท็จจริงใครทำผิดก็ต้องรับผิดนะ
ครับ ครับ
แต่ในเรื่องความรู้สึกที่ดีๆที่มีต่อท่านอดีตเจ้าอาวาส เราก็ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเสียความรู้สึกกันนะครับ แต่เราก็ไม่อยากให้สิ้นหวังและสิ้นศรัทธาในฐานะพุทธศาสนิกชน เพราะว่าศาสนา คนเสื่อมได้พระเสื่อมได้แต่ศาสนาไม่มีวันเสื่อมเพราะฉะนั้นเราที่มีจิตศรัทธาโดยเนื้อแท้ของการเป็นพุทธไม่ต้องกังวลใจหรอกว่าบุญที่เราทำไปมันจะเป็นบาป นะครับ
ครับครับ
เพียงแต่เราคงจดจำเป็นบทเรียนว่าเราควรจะทำให้กับใครมากกว่าเราคงไม่ทำสเปซสปาแล้วต่อไปนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะนิดเดียวค่ะ
ก็อยากให้ทำบุญต่อไปครับ
ค่ะทำบุญต่อไปนิดเดียวค่ะทนายค่ะตอนที่ย้อนกลับไปเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีข่าวหรือว่าจะเป็นตัวของท่านเองอะนะคะที่ออกมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววัดจะอยู่ไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันเหมือนแบบคนไม่ได้เข้ามาที่จะทำบุญอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นเนี่ยตอนที่ท่านเข้าไปเนี่ยรับรู้รับทราบถึง
ครับ
แคมเปญนี้ไหมคะ
ประโยคนี้ผมเคยได้ยินตั้งแต่ผมไม่ได้เป็นทนายของวัดครับ
อื
ค่ะ แล้วสิ่งที่ไปเห็นกับสิ่งที่ได้ยินมันมีความค้านอยู่ลึกๆไหมคะหรือว่าจริงๆไม่ได้เห็นพิรุธอะไรเลย
ม
ผมไม่เห็นแตกต่างครับไม่เคยเห็นอะไรก็ ว่าวัดจะอยู่ไม่ได้ก็ยังเห็นเป็นปกติครับ
อ๋อเพียงแค่ได้ยินแคมเปญนี้เฉยๆได้ยินลักษณะการพูดลักษณะแบบนี้เฉยๆแล้วตอนที่ผมแอบถามแบบนี้ได้ไหมตอนที่แบบถอนตัวออกมาเนี่ยตอนนั้นเริ่มรู้สึกอกหักเปาะแรกหรือยัง
ครับ ครับผม
จังหวะถอนตัว
ไม่ได้ถอนตัวไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง
ไม่เกี่ยวเลย
ความศรัทธาครับไม่ได้เกี่ยวนะครับเพราะมันถอนตัวเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ มันมีทนายใหม่เข้ามาโดยมันญาติทนายความเราต้องถอนตัวออกมาอยู่แล้วครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าเรารู้สึกเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าไปเตือนท่านเรื่องเกี่ยวกับมันอาจจะโยงไปถึงคดีความเราก็เลยแบบถอนตัวไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
คือมันมีส่วนหนึ่งแต่ว่า
อืม
เราก็ยังไม่ได้เห็นพยานฐานที่ว่ามันผิดหรือมันไม่ผิด
อืม ครับครับ
แค่เราแค่สงสัย แค่เราสงสัยอย่างเดียวเราจะไปโทษเขาก็ยังไม่ได้
อืม
นี่ครับตราบใดที่ยังไม่เห็นหลักฐานว่าเขาผิดหรือไม่ผิดผมก็ยังไม่
อืม ยังไม่ปักใจเชื่อ
ไม่มีสิทธิ์ไปตัดสิน
สามารถไปสรุปได้ว่าเขาโกหกหรือไม่โกหกแต่แค่
อืม ครับครับ
อืม
สงสัยเฉยเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงไม่ได้เป็นประเด็นหลักครับ
พูดง่ายๆคือเริ่มมีกลิ่นไม่ดีดูทรงไม่มันแปลกๆแล้ว
อ๋อ อืมแต่ไม่ใช่เหตุผลหลักที่จะถอน เพราะว่าตามมารยาททนายก็คืออืม
ไม่ใช่ผลหลักครับเพราะว่า เราจะไปบอกว่าพอจุดแปลกๆแล้ว เรารีบถอนตัวไม่ใช่นะเพราะว่าตรงนั้นอ่ะเรายังไม่เห็นหลักฐานเลยว่ามันผิดหรือมันไม่ผิดครับ
ค่ะ
เพราะเขายังไม่เอาหลักฐานให้เราดูเลย
โอ้
ค่ะอันนี้ต้องขอ
อืม
ครับ
อนุญาตให้พื้นที่กับทนายเกิดผลด้วยนิดนึงเพราะว่าในรายการต่างๆที่ทนายเกิดผลไปออกเนี่ยอุ้มเห็นหน้าทนายเหมือนกันหน้าทนายเหวอทุกๆรายการเลยทนายอยากจะบอกอะไรกับหลายๆคนที่ยังเข้าใจผิดอยู่ว่าจริงๆตัวทนายก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับวัดพระบาทน้ำพุมาก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยอยากจะชี้แจง
อืม
คือที่เหวอเนี่ยคือมันไม่มีข้อมูล
ไหมคะ อืม
มันไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
อืม
พอนักข่าวถามมาทีนึงก็งงทีนึง
รู้พร้อมกันกับคนไทยทั้งประเทศ
พอนักข่าวมาถามก็
อืม
พอนักข่าวถามผมก็ถึงไม่ไปถามทางวัด
ค่ะ
แต่ถามคำเขาก็ตอบคำนึงเนี่ยปะผมก็เลยไม่มีข้อมูลเลยที่จะไป
ค่ะ
ตอบสื่อได้ครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความอึดอัดใจแล้วนะคะ
ใช่ใช่อ่ะขอบคุณมากๆเลยนะฮะวันนี้ฮะ
<laughs>
ครับผมสวัสดี
ค่ะ
อ่า
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ